ไปพี่น้องผม ยามบ่วง ตอนตี 4 พุ้นน่ะ อีเกิ่งบ่ทันตกดิน โอ้ย กูกำสินเกี่ยวข้าวแล้ว มันไปไสแล้วนกตัววังหันพี่น้อง <laughs> นกตัวบักใหญ่บินกระโพกกะบ่แตก บ่าวมีไปสั้นโว้แล้ว สั้นโว้งูดังแหกระโพกบ่แตกพี่น้อง ไปหายามบ่วงต่อ มันสิท้อได้จั่งใดบ่าวมี เอาจอดนี่แหละพี่น้องผม นี่นำข้างทางแม่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะ กระโพกบ่มี มีแนวป้องกันอยู่ดอก ว้าว พกได้ตานี่ล่ะ ตานี่เขายังสิคิดว่าเป็นอาวุธโดยสภาพอยู่ละมั้ง เอาเกี่ยวเบิดแล้ววะ เฮ้ย เขาเจ้าเกี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเขา ว่าจั่งใดเนาะ บ่วงบ่าวมีปะ ไป ตามหาบ่วงพี่น้อง หลังแรกบ่ถืก พุ้นข้องามอยู่ งามอยู่ ไป ต่อพี่น้องผม บ่าวมีสิขอดไว้แล้วก็เสี่ยงๆ นะ บ่อยากให้คนมายามก่อนบ่าวมีเว้า อุ้ย หนูแล่นเด้นี่ ใส่ละขอดไว้ใส่แน่ละ เสี่ยงเจ้าของแล้วเด้บาดนี้ เฮ้ย <laughs> หลงบ่วงพี่น้อง บ่ดิ้นบ่ฮ้อง บ่ดิ้นบ่ฮ้อง เอ้า คันบ่ดิ้นบ่ฮ้อง คือสิบ่เห็นบ่วงพี่น้อง ใส่ เดี๋ยวยังกลับมาเบิ่ง ยังกลับมาไล่รายละเอียด บ่วงบ่เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่วงเสียนั่นแหละ คันแนวนี้บ่แม่นนี่ดอก เดี๋ยว เดี๋ยว อีหยังวะ อีหยังวะ เฮ้ย เสียกันง่ายๆ แบบนี้เลยบ่เย็นนี่ มันบ่ง่ายโพดบ่ครูบา <laughs> เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เขาเอาบ่วงบ่าวมีวะ เขาเอาบ่วงบ่าวมีแล้ว คันแนวนี้เรียบร้อยพี่น้อง คันแนวนี้คือเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้าเอาพี่น้องผม อีหยังวะ ขนาดแบบบ่หมาย เอากันง่ายปานนี้บ่จ๊ะ โอ้ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ บ่ถืกกะสิลงให้เบิ่งเด้อ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ เออ ผ่านอยู่นี่ เดี๋ยวหางใหม่ เก่งปานนี้บ่วะหนูแม่ งงมาก หลังนี่เสีย เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันนี่ไม้ ปักไว้ไสวะ เออ ปักไว้นี่ เป็นฮอยถืกเด้อนี่ เป็นฮอยถืก นี่ฮอยถืก นี่ฮอยของบ่วง นี่ฮอยของบ่วง เบิ่งเอานี่ หา เอ้า เฮ้ย เอ้า นี่หลักบ่วงพี่น้อง เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย หมาเอาไปกิน หมาเอาไปกินแล้ว ขาดพี่น้องผม ขาด เรียบร้อยแล้ว บ่หมากับแมวติ โอ้ย เสียดายเด้ เบิดอารมณ์เลยพี่น้อง ใส่อีก ไป ยามพอแล้วแล้ว โอ้ย